เหมือนมันคาอยู่ในใจเหมือนมันเจ็บใจจริงๆวันนั้นก็ไม่ได้มีงานแต่มันเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่ทำให้มันกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โมเมนต์ที่ไปฉลองวันเกิด
อ๋อค่ะวันเกิดปีนี้แบบไม่สิ้นสุดเลยอ่ะเพราะว่า เพราะว่าวันเกิดจริงๆไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะอ่าไปทำงานแล้วก็ ขัดข้องเรื่อง การหาตัวกลับนิดหน่อยก็เลยเหมือนกับ ต้องอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยก็เลยกลับพอกลับมาก็จะเหมือนจะมีสอบซ่อมเยอะมากอะไรเงี้ยเออทั้ง
ตอนที่ไปฉลองตอนตอนที่ไปฉลองที่นู่นมีแบบเออมีน้ำตานิดนึงค่ะวันเกิด
เออ moment
ก็มีแหละเพราะว่าแบบเหมือนเราก็จะแบบว่าเหมือน เหมือนมันคาอยู่ในใจว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันแบบเหมือนมันเจ็บใจที่แบบว่า จริงๆวันนั้นก็ไม่ได้มีงานแต่มันเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่ทำให้มันกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบมันเจ็บใจอะมันมันแบบว่า
จริงๆลูกๆเข้าใจไหมครับกับการวิดีโอคอลผ่าน Happy Birthday คุณแม่
ก็เขาก็เข้าใจแหละฉันว่าเขาก็เข้าใจเออ
แต่ดูเหมือน
แต่แต่
แต่ดูเหมือนคนที่อาจจะ
หนักเออชุมน่าจะแบบว่ารู้สึกเฮิร์ตหนัก
ก็คือเราไงเราก็รู้เออเราก็แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะเพราะว่าก็อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็อยู่กับคนทีมงานอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าแบบเออมันมันก็แค่เสียดายนิดหน่อยว่าเออ
ความรู้สึกคืออย่างตอนนั้นคืออยากจะอยู่กับเขากับลู่กกับครอบครัว
ใช อยากอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ลูกๆทุกคนก็ทำหน้าที่อวยพรได้อย่างไม่มีการตกบกพร่องหรือมีสคริปต์
ไม่ค่ะตกบกพร่องแล้วก็กลับมาบ้านก็คือแบบเป่ากันแบบไม่สิ้นสุดอ่ะเป่าแล้วเป่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
อ่า คุณสามีก็เลยจัดให้อีก
ฉลอง
หนึ่งครั้ง
ก็ จริงๆ ไม่จริงๆไม่ได้อะไรอย่างที่นัดกินข้องกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็กับเพื่อนๆซึ่งก็เลยวันเกิดไปแบบ เป็นสิบวันอ่ะเออค่ะ
อ่า
คือพี่พี่น็อตตั้งใจที่จะจัดให้อยู่แล้ว
ไม่เราจัดเองเราเรียกเพื่อนเอง
อ๋อเหรอ
เราตามเพื่อน
อันนี้คือ
แต่เพื่อนเองเหรอ
เราตามเพื่อนเราเอง
moment moment อยากเจอเพื่อน
ใช่ใช่เพราะว่าก็ เอ่ออย่างกับทีมงานที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็เลี้ยงไปรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วกับเพื่อนๆก็ อีกรอบหนึ่ง ค่ะ
อืมแล้วคุณสามีให้ของขวัญอะไรบ้างครับ
ไม่บอก
แสดงแสดงว่าแสดงว่ามันก็ยังว้าวทุกๆปีในวันเกิดของเรากับของขวัญพี่น็อต
มันว้าวไหมแม่มัน โอเค โอเคค่ะ
จริงๆเขาเคยคิดว่ามันยากไหมว่าจะหาอะไรให้ชมเขาเหมือนชมเขาจะมีทุกอย่างแล้ว
อ๋อไม่ยากถ้าคิดไม่ออกก็เซ็นเช็คได้เลย
แล้วปีนี้ปีนี้คิดออกไหมคะ
ไม่ได้คิด
ปีนี้เอาจริงๆก็คิดไม่ออกไง
ก็เลยมาเป็น
แสดงว่าเซ็น
มาเป็นตัวเลข
จริงๆจริงๆจริงๆตอนเซ็นมันจะต้องมีกี่จุดมันต้องมีศูนย์กี่ตัว
หรือว่าหรือว่าให้เราเติมเอง
อะไรนะ อ๋อไม่ได้ถึงกับเติมเองหรอกค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
happy แต่ rate เนี้ยจะใช้ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
อ๋อปีหน้าขึ้นหน้าตัวปีหน้าขึ้นหน้าตัว
ใช่
ศูนย์เยอะไหม
อันอัน
ศูนย์มีเยอะไหมแม่
อันนี้ของพี่น็อตป่ะคะ
ใช่ก็ปีนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะ rate เนี้ย
เลด
อันนี้
ใช่
นี้
คือแจ้งให้เขาทราบตรงนี้เลย
ใช่
แล้วอย่างลูกอวยพรยังไงบ้างพอเจอแม่แบบว่าอย่างเงี้ย
เขาก็ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพแข็งแรงรักแม่ครับอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น pattern เป็น pattern
แต่เขาก็โตขึ้นทุกวันเขามีแบบเรียน่รู้แบบว่าวิธีการ
ใช
มากขึ้นไหมคะ
ก็ ก็ ฉันว่าเขาก็ค่อยๆซึมซับแหละอืมอืม